สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารนะฮะแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะครับกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับก็ช่วงนี้กระแสฟุตบอลโลกก็ต้องบอกว่า fever แบบสุดๆนะครับก็รักทีมไหนชอบทีมไหนก็ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับส่วนข่าวสารวงการฟุตบอลไทยก็มีมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับวันนี้ก็ไปเกาะติดนะครับที่ความเคลื่อนไหวนะครับที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจัดการประชุมนะฮะเพื่อเตรียมคัดเลือกนักกีฬาฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับที่จะเตรียมเก็บตัวครั้งแรกระหว่างวันที่ 5-15 ธันวาคม 2565 นะครับโดยการประชุมครั้งนี้ก็นำโดยคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับอุปนายกสมาคมนะครับทีมชาติไทยและในฐานะผู้อำนวยการทีมชาติไทย U23 ชุดนี้นะครับพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาและอิสระศรีจโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนและมีทีมงานสตาฟโค้ชนะครับร่วมเข้าประชุมนะครับโดยยุทธนาหยิมการุณนะครับผอ.ทีมชาติไทย U23 ก็บอกว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมครั้งนี้คือทีมงานสตาฟโค้ชต้องการพูดคุยหารือถึงการคัดเลือกนักกีฬาโดยอิงจากการติดตามฟอร์มณปัจจุบันซึ่งสตาฟโค้ชจะคัดเลือกทั้งหมด 30 คนนะครับจาก 62 รายชื่อที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับโดยตนยืนยันว่าการคัดเลือกครั้งนี้ครับจะไร้การแทรกแซงนะครับนักเตะทุกคนมาจากการทำงานติดตามดูฟอร์มของทีมงานมาตลอด 3 เดือนเป็นนักกีฬาที่มีผลงานที่แท้จริงกับสโมสรถือว่ามีความโปร่งใสนะครับและโค้ชเองก็ลงลึกในรายละเอียดส่วนบุคคลนะครับแต่ละตำแหน่งได้อย่างน่าสนใจนะฮะซึ่งขั้นตอนนับจากนี้ก็จะมีการประสานพูดคุยนะครับเพื่อขอตัวนักกีฬากับสโมสรต่างๆและคาดว่าน่าจะประกาศรายชื่อ 30 คนนะครับได้ในวันที่ 28 พฤศจิกายนก่อนเข้าแคมป์เก็บตัวและอุ่นเครื่องระหว่างวันที่ 5-15 ธันวาคม 2515 ต่อไปนะครับ ด้านโค้ชหลาดอิสระศรีทโรนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยถึง 30 รายชื่อชุดเก็บตัวอุ่นเครื่องกับสปป.ลาวชุดใหญ่ที่เตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 ว่าการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะเหมือนเป็นการได้ทบทวนการตัดสินใจของเราก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อรวมถึงการพูดถึงข้อขัดข้องหรือเงื่อนไขต่างๆที่ทางทีมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับที่พร้อมช่วยเหลือประสานงานสโมสรต่างๆเพื่อให้ทีมของเรามีความพร้อมมากที่สุดนะครับรวมถึงการได้นักกีฬาที่เราต้องการมาร่วมแคมป์ให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้แผนการเตรียมทีมทั้งหมดนะฮะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับก่อนที่จะมีการประกาศรายชื่อนักเตะ 30 คนนะตอนนี้เราก็ได้มีการวางโปรแกรมฝึกซ้อมในแต่ละวันครับไว้ตามคอนเซปต์ของเราซึ่งจะโฟกัสตรงจุดเลยว่าเราต้องการอะไรจากนักเตะแต่ละคนครับเพื่อนำข้อผิดพลาดที่เราเห็นมาปรับปรุงแก้ไข พร้อมทั้งเพิ่มประสบการณ์กฎกติการะดับนานาชาติให้กับน้องๆทีมชาติไทย U23 ต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้บริหารสมาคมโดยเฉพาะผู้อำนวยการและทีมงานที่ปรึกษารวมถึงทุกสโมสรนะครับที่อนุญาตให้นักเตะมาร่วมทีมชาติไทย U23 ครั้งนี้ โดยตนนั้นพร้อมจะทุ่มเททุกอย่างนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทีมชาติไทย U23 มากที่สุด ตลอดช่วงเวลากว่า 10 วันในการเก็บตัวครั้งนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทย U23 นะครับจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดด้วยกันนะครับพบกับสปป.ลาวชุดใหญ่นะครับที่เตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 ในเครื่องไทยกับสปป.ลาวชุดใหญ่นี้ก็จะมีแข่งขันกัน 2 นัดนะครับมีวันที่ 11 และก็วันที่ 14 ธันวาคม 2565 นะฮะแข่งขันเวลา 17:30 น.นะครับโดยทั้ง2นัดเนี่ยก็จะแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับก็มีถ่ายทอดสดนัดที่ 2 นะครับผ่านทาง AIS Play นะครับยังไงก็ติดตามชมและเชียร์กันได้สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทย U23 ของเรานะครับสำหรับวันนี้เพจฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ